ขอแค่ท่านขยับไม่ได้ ข้าก็จะยิงท่านได้อย่าง แม่นโป๊ะ อืม ข้านั้น ก็คือจูหลง อึ้งไปเลยสิ เพิ่มการระวัง ป้องกันการลอบโจมตีอย่างเข้มงวด หากไม่มีเรื่องใดห้ามรบกวนการวางแผนของหัวหน้าลี
ขอรับ
รายงาน มีข่าวกรองทหารต้องรายงานตัวต่อหัวหน้า พี่ใหญ่โชคดีที่ท่านมองการไกลทำเส้นทางลับไว้ แต่น่าเสียดาย แท่นบูชาหลักที่มีมาหลายปีกำลังพังลงในพริบตา
ฮั่นจง เดิมควรจะเป็นของต้าเว่ย ต้าเว่ย ไม่มีทางทอดทิ้งเรา
พี่ใหญ่ ท่านเป็นเหมือนตะปูที่ตอกเข้าไปในหัวใจของซีซู จะต้องยืนหยัดไว้
เออ เจ้าลัทธิสำรวจด้านหน้าแล้วหนีจากทัพสู่ได้แล้วขอรับ
เราเข้า
พวกเจ้าสองคนไปสำรวจด้านหน้าต่อ
ขอรับ เจ้าไปกับข้าเร็ว
ไป
ไปที่เขาชิงเฟิง
ไป เงยหน้า เจ้า
นึกไม่ถึงว่าเจ้าลัทธิห้าเซียนเล็กๆจะประสบความสำเร็จถึงขั้นนี้
เงยหน้า เจ้า
ตรวจสอบอย่างละเอียดป้องกันไม่ให้พวกหวงอี้กับพวกผู้อาวุโสปลอมตัวปะปนอยู่กับเฉลยได้
เงยเงยหน้า รับทราบ ไป ไป
รายงานแม่ทัพหูจง หัวหน้าหลี่แห่งหน่วยข่าวกรอง ถูกมือลอบสังหาร
เงยหน้า
ฆ่าตายในค่ายขอรับ
เงยหน้า
อะไรนะ
เจ้า
ขนไปเร็ว
ระวังหน่อยนะอ่ะไป
ไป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  แบกไปอย่าบ่นแบกไป
อืม
ไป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  ได้กล้ามดี
อ่ะแบกไปแบกไป
เร็วเข้าเร็วอย่าช้า
ภายใต้วงล้อมของกองทัพสู่ พี่ใหญ่ยังคงรักษาท่วงท่าอันสง่างามเช่นนี้ไว้ได้ ข้ารู้สึกนับถือยิ่งนัก
ลัทธิห้าเซียนของเรา ตั้งมามากกว่าสิบปี เตรียมเรื่องการล้อมกองทัพสู่ไว้นานแล้วมิเช่นนั้นจะอยู่มาถึงทุกวันนี้เหรอ
อืม แต่ก็รู้สึกเสียดายอยู่ ถ้าหากจูหลงส่งข่าวมาให้เราล่วงหน้า ด้วยฝีมือเป็นเลิศของพี่ใหญ่ พวกเราคงเตรียมการซุ่มโจมตีได้ไม่แน่ อาจทำลายกองทัพสู่ที่ส่งมาโจมตีได้
ที่จริงจูหลงส่งข่าวมาแล้ว แค่เวลาผิดไปเท่านั้น น้องชาย อีกสามวันเจ้าต้องบุกถ้ำเสือ พักผ่อนให้เต็มที่ล่ะ
นกพิราบสื่อสารจากจูหลงขอรับ
อ๋อไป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 อ่ะ อ่ะมาวางไว้ตรงนี้นะอ่ะเร็ว อืม ยกไป อืม ดีมากช่วยกันอืม ดีแล้วดีแล้วอืม
ออกไปเถอะ
เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
คัมภีร์ไท่ผิงหลักคำสอนลัทธิห้าเซียน
เจ้าลัทธิข้าตกใจหมดเลย
นึกไม่ถึงว่าเทพธิดา จะหลงไหลในหลักคำสอน ของลัทธิห้าเซียนเช่นนี้
ข้าเห็นโต๊ะหนังสือค่อนข้างรก เลยจะช่วยเก็บกวาดหน่อย
ยังงั้นเหรอ มา ข้าว่าเทพธิดาคงอยากจะรู้ เนื้อหาที่เขียนอยู่ในจดหมายลับมากกว่า ข้าถอดความเนื้อหาลับออกมาแล้ว เจ้าอ่านดูเอาเอง ชนชั้นสูงของลัทธิมีสายลับสู่ฮั่นเป็นผู้หญิงอยู่
เจ้าลัทธิ นี่
เฮ้ย จากสถานการณ์ข้าทำเช่นนี้เพราะไม่มีทางเลือก หน่วยข่าวกรองมีหัวหน้าได้คนเดียว สาเหตุหลักที่ข้าเข้ามาก็เพื่อจับกุมจูหลง
ข้าเข้าใจ
เราเสียสละมากเกินไปแล้ว หากการต่อสู้ไม่สิ้นสุดสองฝ่ายสู้กันผู้ได้ประโยชน์คือเฉาเว่ย
วู ฮันนานต้องตายก่อนวัยอันควร อายุไขตาม
การโจมตีลัทธิห้าเซียนครั้งนี้
สวรรค์ บัญชา
แม้จะทำลายหลักฐานลัทธิห้าเซียนได้แต่กลับไม่เกิดประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมผู้ร้ายที่อยู่ในชื่อหลักไม่ถูกจับสักคนเดียว
ขอพวกเราทุกคน โปรดร่วมไว้อาลัย เพื่อระลึกถึงคุณงามความด
ที่เราบุกยึดลัทธิห้าเซียนที่จริง
ี
ก็ไม่ใช่เพราะเรื่องนี้
เมื่อครั้งยังมีชีวิต
ไม่ว่ายังไง ลัทธิห้าเซียนคือหอกข้างแคร่ของเรา
ขอสวรรค์ได้โปรด
เป็นศัตรูแยกเขตแดนชัดเจน นี่คือข้อจำกัด
รับวิญญาณของเขา วูฮู
เมื่อครูหูจงพูดคุยแผนกับข้า
ฮันนาน เกิดมามีคุณธรรมที่ประจักษ์
เพลิงไหม้ที่ศาลเทพภูผาเป็นฝีมือเจ้าใช่ไหม
ควรค่าแก่การ ระลึกถึง
เหตุใดท่านพูดเช่นนี้
และจดจำไว้ตลอดไป
ตีเย่คือคนที่ข้าส่งเข้าไป เมื่อสามปีก่อน สายข่าวนี้เจ้าคงไม่เคยบอกหลี่เมี่ยวสินะ
ฮันนานของเรา
นั่นเพราะข้าไม่เชื่อใจเขา
สหายรักของเราสู่สวรรค์
เพื่อไม่ให้นางถูกเผาไปด้วย เจ้าจึงตัดสินใจ
ทุกคน
ส่งสัญญาณเตือนลัทธิ
ท่านคิดเช่นนี้แล้วข้าจะเป็นเช่นไร
จะรวมกระแสจิต
ข้าก็คงกลายเป็นคนทรยศนะสิ
ร่วมส่งวิญญาณ
แค่ตีเย่คนเดียวเองไม่เห็นต้องทำเช่นนี้เลย
เราและกองทัพน้ำอื่น
เมื่อใดเรื่องถูกเปิดเผยเจ้าต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัย หากเจ้าห่วงความปลอดภัยตีเย่
รวมใจกันหนึ่ง
ก็ให้บอกทุกอย่างกับข้าให้หมดเลยทีเดียว
ร่วมส่งวิญญาณหันหนาน
เพราะข้าคิดว่า เจ้าทำเช่นนี้
วูห
ต้องมีเหตุผลแน่
ู
หากหัวหน้าเฟิงคิดเช่นนี้จริง ข้าจะคิดซะว่าเหมือนดังฟังนิทานเรื่องหนึ่ง
การตายก็หันหนานต้องตายก่อนวัยอันสมควรขอสวรรค์โปรดรับวิญญาณเขาไว้ในอ้อมอก
อย่างนั้นน่ะ
แต่สวมรอยเป็นหมีชงแฝงเข้าลัทธิหาเซียน
ไปตี้ยังไม่ตาย
วูหู
แต่สวมรอยเป็นหมีชง
ระลึกถึง
แฝงเข้าลัทธิห้าเซียน
หัน นา
ใช่หรือไม่
ข้าไม่เคยส่งข่าวไปลัทธิห้าเซียน ที่หัวหน้าพูด เป็นเรื่องเข้าใจผิด
ข้าคงคิดมากไปเอง
ยอมร่วมมือกับหลีเหมียวเช่นนี้ ถือว่าหัวหน้าเห็นแก่ประโยชน์ ส่วนรวมแล้วสินะ
เสี่ยวเหอเจ้าจำเอาไว้นะ ไม่ว่าเราจะเข้าใจอะไรผิดกันเจ้าก็ช่วยชีวิตข้าไว้ข้าไม่ใช่คนลืมบุญคุณคน
เอ๊ะหัวหน้าเฝิงท่านกล่าวหนักไปแล้ว ข้าน้อยเพียงแค่ทำตามหน้าที่ ก็เท่านั้น
ส่งศพ
หลายปีมาเนี่ย เจ้าส่งข่าวให้หน่วยข่าวกรองไปเท่าไหร่แล้ว
ข้าไม่เข้าใจ เจ้าลัทธิจะให้ข้าพูดอะไร
หลอกข้า อ่า จีเย่ เจ้าเห็นข้าหวงอี้เป็นอะไรไปฮะ หยุดเสแสร้งต่อหน้าข้าเสียที เจ้าพูดออกมา ฮะ
ข้าจงรักภักดีต่อเจ้าลัทธิ ข้าไม่ใช่สายลับสู่จริงๆเชื่อข้านะ
อ๋อ
เจ้าลัทธิข้าไม่ใช่สายลับสู่จริงๆข้าจะเป็นสายลับสู่ได้เช่นไร
เจ้าพูดออกมาเห็นแก่ความรักหลายปีที่ผ่านมาข้าจะไว้ชีวิตของเจ้า
เจ้าลัทธิ ท่านเชื่อข้าข้าไม่ใช่สายลับสู่จริงๆท่านเชื่อข้านะ
นี่ สมที่เป็นสตรีที่ข้าหวงอี้ชอบข้าชอบความดื้อรั้นนี้
ข้าไม่ใช่สายลับสู่จริงๆเจ้าลัทธิ
ได้ ลัทธิห้าเซียนข้า มีวิธีตายกว่าร้อยวิธี ต้องมีสักวิธีที่เจ้าพอใจ
เสี่ยวเหอ เสี่ยวเหอ เมื่อครู่หัวหน้าฝึงคุยอะไรกับเจ้าอย่างนั้นเหรอ
ข้าเดาว่าอีกเดี๋ยว ก็คงจะพูดเรื่องนี้แหละ
นี่แง้มาสักหน่อยสิ
พูดว่า คดีนี้ถือว่าจบลงแล้ว หัวหน้าเฝิง เป็นคนสนิทของแม่ทัพหลี่เหยียนแล้ว
ฮะ เช่นนั้นหัวหน้าฝึงก็เป็นคนฝ่ายโน้นแล้วสิ แล้วเรื่องหมาเซิ่งกับลิ่วหุยล่ะให้จบคลุมเครือแบบนี้เหรอ
จะทำอะไรได้ฮะ หน่วยข่าวกรองของเรา
เออนี่เดี๋ยวเออเอาละเอาละเออเอาละนะ
ไม่เคยเห็นเรื่องแบบนี้หรือไง
อืม ไปเถอะไป
ไป
คดีโจรกรรมหน่วยข่าวกรองได้ข้อสรุปแล้วไม่เกี่ยวกับหัวหน้าเฝิงและหัวหน้าชุน ประกาศจับที่หัวหน้าเฝิงออกไปก่อนหน้านี้ตอนนี้ถูกเพิกถอนแล้วให้ดำรงตำแหน่งเดิม จากนี้งานของหน่วยข่าวกรองให้หัวหน้าเฝิงเป็นผู้ดูแล การบุกล้อมปราบลัทธิห้าเซียนครั้งนี้การทำลายลัทธิห้าเซียนทำได้น่าพอใจ แต่ยังมีช่องโหว่อยู่หลายจุด โดยเฉพาะคืนก่อนบุกลัทธิห้าเซียนจู่ๆก็มีเพลิงไหม้ที่ศาลเทพภูผาทำให้เจ้าลัทธิและผู้อาวุโสหลบหนีไปได้ ภายในหน่วยข่าวกรองมีคนส่งข่าวให้ลัทธิห้าเซียนจริงหรือไม่ จะต้องสอบสวนต่อไป แม่ทัพหูจงรอบคอบมองการไกลพูดได้ถูกต้อง เกี่ยวกับคดีเพลิงไหม้ศาลต้องตรวจอย่างละเอียด เพื่อป้องกันสายลับแทรกซึมเข้ามา หัวหน้าศิลป์ สอบสวนให้เสร็จภายในสิ้นเดือนแล้วสรุปสำนวนมา
แม่ทัพหูจงหัวหน้าเฝิงโปรดวางใจกองสันติบาลจะสอบสวนคดีนี้ทันที
อย่าอย่าตีข้าเลยอย่าตีข้าอย่าอย่าตีข้าเลย
สิงเต๋อ นี่ข้าเอง ลำบากเจ้าแล้ว
พี่เขย พี่เขย ถึงทรมานข้าข้าก็ไม่ยอมรับ ข้าผ่านมันมาได้แล้ว
อันนี้ ทุกอย่างจบลงแล้วฮะ เป็นคดีใส่ร้าย
หัวหน้าสิน คดีจบลงเช่นนี้ หัวหน้าเฝิงก็ควรบอกเหตุผลท่านบ้างสิ
ล้วนเป็นเรื่องหลักการ บอกว่าเห็นแก่ส่วนรวม
ข้าคิดไม่ถึงจริงๆหัวหน้าเฝิงจะเป็นคนเช่นนี้
เอาละ เลิกคิดได้แล้ว ทำหน้าที่ตัวเองให้ดี เรื่องผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหล่านั้น เราคงไม่เข้าใจหรอก
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งนะครับ